คดีช็อกโลก ผู้โดยสารหญิงถูกข่มขืนบนที่นั่งชั้นธุรกิจ ผู้โดยสารหญิงสาวรายหนึ่งได้มีการแจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพนักงานต้อนรับบนเที่ยวบินของสายการบิน United Airlines ก่อนที่ลูกเรือจะมีการรายงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งหลังจากที่เครื่องบินได้มีการลงจอดที่ท่าอากาศยานฮีทโธรว์ในวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตำรวจได้ขึ้นไปบนเครื่องบินและทำการจับกุมผู้ชายวัย สี่สิบ ปี ฐานต้องสงสัยข่มขืนและพาตัวลงมาจากเครื่องบิน ชายคนดังกล่าวถูกควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจฮีทโธรว์หลังจากนั้นก็ได้มีการเก็บตัวอย่างเลือดและเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากน้ำลายของเขา ซึ่งชายรายนี้ได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมาระหว่างที่มีการสืบสวนเพิ่มเติม นอกจากนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ยังได้มีการทำการตรวจค้นทางนิติเวชอย่างเต็มรูปแบบบริเวณห้องโดยสาร ซึ่งผู้โดยสารต้องมีการจ่ายเงินคนละ สามพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทสำหรับตั๋วเครื่องบินไปกลับ โดยผู้โดยสารหญิงที่แจ้งว่าถูกข่มขืนนั้นอายุ สี่สิบ ปี และเป็นชาวสหราชอาณาจักรเช่นกัน ถูกพาไปพบกับผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์ถูกข่มขืน และให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจยืนยันว่าการจับกุมตัวและการสืบสวนดังกล่าว เข้าใจว่าทั้งสองคนนั่งอยู่คนละแถวในชั้นธุรกิจที่สายการบิน United Airlines เรียกว่าชั้น First Class โดยก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ได้มีการพูดคุยและได้ดื่มด้วยกันที่บริเวณเลาส์โดยผู้หญิงได้แจ้งว่าเธอถูกผู้โดยสารข่มขืนระหว่างเที่ยวบินขณะที่คนอื่นกำลังนอนหลับอยู่ เธอแจ้งเรื่องราวให้กับลูกเรือได้ทราบ และลูกเรือได้มีการรายงานวิทยุให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ และตำรวจมารอตอนที่เครื่องบินลงจอด โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการระบุว่าเห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝ่ายไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่มีโอกาสได้พูดคุยกัน และดื่มด้วยกันก่อนขึ้นเครื่อง และระหว่างที่อยู่บนเครื่องบิน เธอเจ็บปวดที่ถูกเขาข่มขืน เจ้าหน้าที่จึงได้มีการจับกุมชายคนดังกล่าวไว้ก่อนที่จะพาเขาไป ทั้งนี้รายงานข่าวได้มีการระบุว่าการล่วงละเมิดทางเพศบนเครื่องบินนั้นเกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่ากันว่ามีเพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกา